คนใกล้ชิดแมทพูดแล้วสัมพันธ์นางเอกกับแฟนไฮโซ เลิก ไม่เลิก อีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาความสัมพันธ์มาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับนักธุรกิจหนุ่ม ตระกูลดังสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่พักหลังมานี้ไร้โมเมนต์หวานออกสื่อ อีกทั้งวันเกิดฝ่ายชายยังไร้เงาแฟนสาวไปร่วมฉลองด้วยเหมือนทุกปี ขณะเดียวกันก็มีข่าวเล่าข่าวลือสารพัดว่าฝ่ายหญิงไปยิมไปเที่ยวร้านหรูย่านเอกมัยกับแก๊งเพื่อนที่หนึ่งในนั้น มีไฮโซชื่อดังอดีตแฟนนางเอกซุปตาร์อยู่ด้วยต่อมา มีคนตาดีพบเห็นหนุ่มสงกรานต์ไปกับสาวอื่นที่ไม่ใช่แมทที่ร้านน้ำเต้าหู้แถว BTS ช่องนนทรีและเพื่อไม่ให้ทุกคนสงสัยนานงานนี้นายเอนเตอร์เทนก็ได้ต่อสายตรงหาผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทก็ได้คำตอบสั้นๆว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กับนางเอกสาว ซึ่งปัจจุบันเธอกลับมาทำงานกรุงเทพเป็นหลักแล้ว ส่วนเรื่องราวทั้งหมดที่ทุกคนอยากรู้รอให้พร้อมเมื่อไหร่แมทจะออกมาให้สัมภาษณ์เอง เอาเป็นว่าทุกคนอดใจรออีกนิด เชื่อว่าเจ้าตัวพร้อมแล้วจะออกมาพูดอย่างแน่นอน